จากฟุตบอลไปดูฟุตซอลกันบ้างครับ เมื่อวานคือไฮไลท์สำคัญเลยนะครับของ เอ็ม อี เอฟุตซอลไทยลีกครับ
ไกลมากนะครับมีสุวกรสุวกรเสียท่าแล้วเอาอีกหนึ่งโลกอีกหนึ่งโลกโลกแล้วก็สี่หนึ่ง
เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายครับเกมที่โกดังสเตเดียมครับ เกมตัดสินแชมป์ระหว่างท่าเรือกับ
โดยทางการเรือครับโอ้โห
ธรรมศาสตร์สเตเลียนครับเงื่อนไขคือถ้าท่าเรือชนะเนี่ยเล่นในบ้านด้วยครับจะเป็นแชมป์ทันทีนะครับ
เอเม่วางข้ามมาหาอีกอลูกนี้แล้วซ้ำตีเสมอได้
เจ้าบ้านเริ่มเกมดุดันมากครับ ออกนำไปก่อนสี่หนึ่ง แต่เรื่องเหลือเชื่อคือธรรมศาสตร์สเตเลียนครับ
โดยทางสุวรรณแล้วครับฝั่งธรรมศาสตร์กลับคืนสู่เกมเลยครับ
ลุยเต็มที่สู้เต็มที่นะครับงัดเอา power play มาลุยกับ
ดูว่ารอบนี้ที่
การท่าเรือด้วยครับและจบ period แรกด้วยการเสมอกัน
การท่าเรือได้โอกาสนำอีกรอบจะเป็นอย่างไร
สี่สี่นะครับ
เดี๋ยวยกยกแล้วเปิดมาเสาสองแล้วเรียกมาครับ
ใน period ที่สองครับท่าเรือบุกหนักเลยนะครับ
หกสี่โอ้โดยนาธานแล้วครับ
แล้วก็ลุยนำห่างเป็น
โอ้โห
หกสี่ ครับนำห่างสองลูกแล้วแต่เหลือเชื่อครับ
เข้ามาในลูกนี้อ้าวครับไล่มาได้
ธรรมศาสตร์สู้ได้มันมากๆนะครับสุดท้ายไล่ตามตีเสมอเป็นหกหก
ห้าหกแล้วครับ โอ้โหแต่ว่า
ครับ และจบด้วยสกอร์นี้ครับทำให้คู่นี้จบลงด้วยผลเสมอครับ
อ๋อที่อีกอร์แล้วครับ อีกอร์ ล็อกก่อนอ้าวได้ได้หาช่องบรรจงหรือเปล่าตีเสมอได้เอาแล้วครับ
การท่าเรือจบลงในผลเสมอครับทำให้พวกเขานั้น
ธรรมศาสตร์กลับขึ้นสู่เกมอีกครั้งหนึ่งหกหกแล้วครับ
พลาดในการคว้าแชมป์เอ็ม
แต่อีกอร์
อี เอฟุตซอลไทยลีกไปอย่างน่าเสียดายครับนำที่หนึ่งมาอย่างยาวนานนะครับ
รัตพงศ์ก็ไม่ไหวแล้วครับ
อันดับที่สองคือ ห้องเย็นท่าข้ามนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ลงเล่น
หกสิบครับ แต่ว่าต้องดู
พร้อมๆกับคู่ของการท่าเรือนะครับห้องเย็นท่าข้าม
ว่า ประตูอยู่ครับ ฝ่าเข้าไปไม่ง่ายนะครับจะยิงต้องมีลูกสูตรหน่อยครับ
เล่นในบ้านเจอกับสุราษฎร์ธานีครับ ปรากฏว่าห้องเย็นท่าข้ามนั้น
ใกล้ๆมีชาวลาโอ้โห
เปิดบ้านถล่มเอาชนะสุราษฎร์ไปสิบต่อสองนะครับทำให้ห้องเย็นท่าข้ามนั้นเก็บเพิ่มเป็นหกสิบห้าครับ
จะเขี่ยให้บิลลี่เป็นทางด้านของพีรพัฒน์นะครับ เขี่ยมาให้พีรพัฒน์ซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสามศูนย์ครับ
ส่วนการท่าเรือมีแค่หกสิบสี่นะครับ
ผู้ชมจังหวะของจากกลาวุธเสียบอลก็ไปเหมือนกันแล้วให้มาสวยเลยครับ
ก็เท่ากับว่าห้องเย็นท่าข้ามนั้นป้องกันแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันครับ ขณะที่สองทีมตกชั้นคือ
โอ้โห เจ็ดศูนย์ครับ
วายเอฟเอ
สุจิกะให้มาลูกนี้ดีเลยครับแล้วก็ตัวชาร์จก็มาถูกที่ถูกเวลาครับ
ศรีราชาและเอสแบค นอร์ทกรุงเทพนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ถ้าไล่ไทม์ไลน์กันแบบเรียลไทม์เนี่ยคู่
ชนะบิลลี่ครับ ยิงวงในครับ โอ้โห
ห้องเย็นท่าข้ามจบก่อนนะครับ
หลอกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
ซึ่งแฟนๆห้องเย็นท่าข้ามก็ลุ้นผลกันแหละครับ
สิบประตูต่อสองครับของบิลลี่ครับ
ว่าท่าเรือนั้นจะจบอย่างไรครับสุดท้ายห้องเย็นท่าข้ามนั้นเป็นแชมป์นะครับ
ปิดท้ายของฤดูกาล
พิธีมอบแชมป์ครับ
ได้ฉลองแล้วครับ
ก็มีคุณวรงค์ทิวทัศน์นะครับประธานจัดการแข่งขันนะครับรวมถึง
แชมป์เอ็ม บีเอฟุตซอลไทยลีกสองพันยี่สิบห้าครับได้แก่สโมสร
คุณสุรพลจำรูนครับหัวหน้า
ห้องเย็นท่าข้ามคลับครับ
งานฝ่ายพัฒนากีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับเมื่อวานนี้ถ้วยถูกวางไว้สองที่นะครับทั้งที่โกดังสเตเดียมแล้วก็
การเป็นแชมป์สามสมัยซ้อนของเขาด้วยครับ วันนี้เราก็คงจะ ลาการถ่ายทอดสดการแข่งขัน
ที่ฝั่งของ
เอ็ม บี เอ ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า
บ้านของห้องเย็นท่าข้ามนะครับรางวัลส่วนตัวเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอ็ม
ในฤดูกาลนี้กันตรงภาพของการเฉลิมฉลองของห้องเย็นท่าข้ามใน
วีพี คืออาทิตย์พงษ์มุ่นพลายจากห้องเย็นท่าข้ามครับ
ตอนนี้เลยครับ คุณภัทรพงศ์เนตรผลจารุวัฒน์พุทธควายขอบคุณที่ติดตาม
รางวัลดาวซัลโวสูงสุดเป็นของนาธานอานาโดจากการท่าเรือนะครับนี่นำโด่งมาเลยครับ
การถ่ายทอดสดกันมาตลอดทั้งฤดูกาลครับ
ยี่สิบเก้าลูก
แล้วพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้าวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเป็นธีรวัฒน์แก้ววิไลของห้องเย็นท่าข้ามนะครับ แล้วก็ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมก็เป็นเตียโก้นูเนสรับของห้องเย็นท่าข้ามนะครับต้องบอกเป็นอีกหนึ่งปีครับที่การ
ยืนปิดประตูอยู่ครับ ฝ่าเข้าไปไม่ง่ายนะครับจะยิงต้องมีลูกสูตรหน่อยครับ ใกล้ๆมีชาวลาโอ้โห
ตัดสินแชมป์เนี่ยดราม่ามาจนถึง
จะเขี่ยให้บิลลี่เป็นทางด้านของพีรพัฒน์นะครับ
นัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ
เขี่ยมาให้พีรพัฒน์ซัดลูกนี้
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN สปอร์ตนะครับ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ในทุกๆช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก ครับ เพื่อที่คุณผู้ชมนั้นจะได้ไม่พลาดในรายการสดทุกๆรายการนะครับ รวมทั้งคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายครับ